สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นคล้องแขนนะคะสองซิป L นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะเป็นลาย C สีคาราเมลนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะเขาจะเป็นหนังดำแบบนี้เลยอ่าตัวสายคล้องแขนเขาก็จะเป็นหนังดำนะคะ ส่วนช่องด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ช่องแรกนะคะเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มีมีช่องใส่ให้ฝั่งนี้อีกสองช่องนะคะ เป็นช่องเล็กๆ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ สามารถใส่ สิบสาม Pro Max ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวนุ่นลองใส่เคสให้ดูนะ นี่นะเคส นุ่นใส่ที่ช่องด้านหน้าเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นช่องเล็กนะ สักครู่นะคะติด นี่นะคะใส่ได้นะคะ ใส่ได้สบายพื้นที่เหลือไม่แน่นนะคะ อ่า ส่วนช่องด้านหลังนะคะ ช่องด้านหลังเขาจะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นช่องโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีอะไร อ่ะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรนะคะ ให้ฝั่งนี้สามใบ ฝั่งนี้สามใบก็จะเป็นหกใบนะคะ แล้วก็มีช่อง ตรงนี้สามารถใส่แบงค์พันยาวได้นะคะ อ่า ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ มีแค่นี้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ความยาวเขาประมาณแปดนิ้วนะ โดยประมาณนะคะแปดนิ้ว ความสูงของเขาประมาณห้านิ้วนะคะ แล้วก็ตัวฐานกระเป๋าเขา ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วก็ใครสนใจนะคะ ลองดูลองชมใบนี้ได้นะ สีก็สวยนะคะ